ทำไมเทียมมันจุดยากจัง
การอย่าเพิ่ง
ใช่แล้ว เฮ้ย อันเนี้ยมึงจะได้เป้าดับหรือเปล่าเหอะ
ไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่ชี้อ่ะ Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday to you
Day to you Happy birthday เหมือนวันเกิดแกมากกว่า Happy birthday Happy birthday Happy
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy
Happy Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday to you
Day to you Happy
Happy
birthday to you Happy birthday to you Happy birthday
birthday Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday to you เดี๋ยวก่อน
to you
อ่ะ
อวยพรอาก่อน
ขอให้อาการรวยๆ ขอให้สุขภาพแข็งแรง
อ่า
ขอบคุณครับ
ขอให้อาการสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆ
ขอบคุณครับ
อ่า ขอให้อาการรวยๆ
อะไร
แข็งแรง
อะไรอีกกอบอะ
ป๊อปปี้ว่ะมึงอะ
กอบ
ไม่ทิ้งลูกหลาน
อืม
อ่ะ
ใช่ไหม
เป้าเลย
อ้าว
เอางี้ เอางี้ โอ้โห
อย่าน้ำลายเต็ม
ไอพอส อ่ะแกนเป้า อ่ะพอสเป้า คนละที อ่ะแกนเป้า อ่ะพอสเป้า
อ่า
เฮ้ย ปกติมันติดนะทำไมมันดับได้ไงอะ
มันนานแล้วไง
โอ้ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมาก พรุ่งนี้กินด้วยนะแกน เดี๋ยวเอาไว้ในตู้เย็นนะ
เอาไปออกได้ปะ
มอสยังไม่เอานะ ยังไม่กิน
ล้างไปเก็บไว้ไหม
เหนียว
บ๊ายบาย